ผู้หญิงอย่างเธอไม่คู่ควรกับท่านประธาน ออกไปซะ
แต่ฉันยังไม่เคยเจอท่านประธานเลยนะคะ
แล้วรูปในโทรศัพท์หมายความว่ายังไง
นี่คือคู่หมั้นของฉันสมัยเด็กเมื่อ10 ปีก่อนค่ะ
ฉันไม่เชื่อ ให้รู้ไว้เลยนะ ว่าฉันคือแฟนตัวจริงของท่านประธาน
เติ้ล
พวกคุณกำลังทำอะไร
เด็กฝึกงานทำผิดกฎบริษัทค่ะ
แล้วทำไมไม่ทำตามขั้นตอน เอารายงานของเธอไปส่งที่โต๊ะ ผมจะตัดสินใจเอง
ได้ค่ะ
ทำไมท่านประธานถึงหน้าเหมือนเติ้ลเลย หรือว่าเขาเป็นคนคนเดียวกัน
เธอเอาบ้านหลังนี้ไปขายให้ได้ แล้วท่านประธานจะให้เธอผ่านโปร
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
บ้านหลังนั้น ราคาแพงที่สุดในโครงการเลยนะ เด็กใหม่อย่างเธอจะทำได้เหรอ ขนาดคนเก่าอย่างฉันยังทำไม่ได้เลย
ยังไงฉันก็จะไม่ยอมแพ้ค่ะ
ทำไมคุณเติ้ลไม่บอกความจริงคุณแนนล่ะครับ
ยุ่งไม่เข้าเรื่อง งานที่สั่งให้ไปทำเสร็จหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
30 ล้าน ใครจะเชื่อว่าขายได้
เดี๋ยวผมช่วยนะครับ คุณโอเคใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมขอดูบ้านที่จะขายหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิคะ บ้านหลังนี้ทำเลดีมากเลยนะคะ อยู่ใกล้สนามบินเดินทางสะดวกค่ะ
เจ้านายผมเขาอยากได้บ้านแบบนี้พอดีเลยครับ
จริงเหรอคะ
บ้านราคา30 ล้าน สภาพแบบเธอเนี่ยนะ อย่าฝันไปหน่อยเลย ขนาดคนเก่าเขายังขายไม่ได้ แล้วคนใหม่แบบเธอจะขายได้ยังไง
ฉันจะพิสูจน์ให้เห็นเองค่ะ ว่าของใหม่ อาจจะดีกว่าของเก่าก็ได้
เริ่มสรุปยอดขายกันเลยไหม
รอฉันด้วยค่ะ
จะเป็นไปได้ยังไง ฉันให้เธอไปขโมยงานมาแล้วนี่
ฉันขายบ้านหลังนั้นได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ สัญญาการซื้อ ตกลงฉันผ่านโปรแล้วใช่ไหมคะ
ใครบอกว่าขายได้แล้วจะผ่าน ยังเหลืออีก2หลังที่ติดกันด้วย
นี่ผู้จัดการจงใจแกล้งฉันเหรอคะ
อย่ามากล่าวหาฉันนะ ฉันก็แค่ทำตามกฎของบริษัท
ฉันรู้นะคะ ว่าผู้จัดการชอบท่านประธานมาก แต่สิ่งที่ผู้จัดการทำ มันไม่ใช่ความรัก มันคือความเห็นแก่ตัวต่างหาก ถ้ามันคือความรักจริงๆ ผู้จัดการคงไม่ต้องพยายามมากขนาดนี้
จริงครับ ผมไม่เคยคิดกับคุณบุตร เกินคำว่าลูกน้องกับเจ้านาย
แต่ฉัน จริงใจกับท่านประธานนะคะ
ขอบคุณสำหรับความรู้สึกดีๆนะครับ แต่ผมคงรับไว้ไม่ได้ เพราะผมมีคนที่ชอบอยู่แล้ว
ท่านประธานครับ เรือนหอกับแหวนที่ให้เตรียมไว้ได้แล้วนะครับ
นี่มัน แหวนของป้าแจ๋วนี่ ท่านประธาน คือคู่หมั้นของฉันจริงๆเหรอ
ผมขอโทษนะแนนที่ไม่ได้บอกความจริงให้รู้ตั้งแต่แรก
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเข้าใจว่าคุณเติ้ลหวังดี
แล้วคุณแนน ยินดีที่จะแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ไหมครับ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ